อ้าว กลับมาแล้วหลังจากห่างหายไปนานแบบนานมากๆ โอ้โห เป็นเดือนน่ะ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ มารันวงการอีกแล้ว อืม การกลับมาแต่ละทีของกูโหโคตรนานอะ วันนี้อยู่กับเกม School School Cafeteria อะไรสักอย่าง Cafeteria หรือเปล่า เนี่ย เป็นเกม Simulator อีกแล้ว เช่นเคยครับ เอ่อ ช่องเราต้องเป็น Simulator อย่างเดียวนะฮะ ไม่ ไม่ใช่ดิ ช่วงนี้ต้องเล่นแต่ Simulator นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันเล่นได้แค่นี้ คุณดูดิ นี่ขนาดเกมพื้นที่กินไม่ถึงจิกนะครับ ประมาณร้อยสองร้อยคุณคุณยังดู คุณดูภาพพื้นหลังได้ดิ เบลอแบบเบลอจัด คือมันมี setting นะ พอกด setting เนี่ยมันมีพวกเสียงกงเสียงเกม มีกราฟิก นี่ดูครับ นี่ขนาดกราฟิกที่ปรับเลยนะ นี่นี่ เอ็น พี ซี เนี่ยเนี่ยอะไร low หมดเลยนะดูครับ ดู low ไอ้กราฟิกคุณภาพ low ทุกอย่าง low อันนี้ก็คือ เอ่ออะไรสักอย่างแล้วก็มี เอ่อ light lighting ปิด แล้วก็เอฟเฟกก็ปิด Shadow ก็ low ทุกอย่าง low หมดเลยครับ มีแค่นี้ครับ เอ็น พี ซี ไอ้ detail ก็คือ detail เอ็น พี ซี ก็คือ high มีแค่นี้ครับ เนี่ย นี่คือ setting ทั้งหมด ส่วน นี่คืออะไรอ่ะแป๊บนึงขอแบบน่าจะเสียงอะไรสักอย่าง เสียงคลิก เสียงพวกนี้ผมจะลดลงมานิดนึง อ่ะโอเค เรียบร้อย setting เรียบร้อย นี่ขนาดคุณภาพ low นะครับ ภาพยังแตกเลยนะ ลอง เดี๋ยวลองปรับพวกกราฟิกพวกอะไรไหมฮะ อย่างเช่นอะกราฟิกอะปรับสัก เอ่อ medium ก็ได้เอา medium ทุกอย่างจะอยู่ medium ครับ ส่วนอันนี้เป็น quality เหมือนกัน quality อยู่ที่มันได้แค่ low กับ high ว่ะ กด high ครับ ทุกอย่างเป็น custom โอเค เรียบร้อย อ่า ภาพดูดีขึ้นเยอะเออว่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์น่าจะไหวครับ แต่ขอ run วิดีโอ เอ้ย ขอ run เกมนี้ด้วยคุณภาพแค่นี้พอกลัวโทรศัพท์จะระเบิดเอานะฮะ หลายคนยังไม่รู้ว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นไหน ผมใช้ไอ้รุ่น Infinix เก้าสิบสอง Play ครับ ตอนนั้นโอ้โห เจ็บใจมาก ซื้อมาโดนเขาไม่เชิงอ่ะ คือเกมอะไรวะโทรศัพท์ตอนผมไปซื้ออ่ะมีคืออยู่ห้าพันใช่ป่ะ พอไปซื้อมาเสร็จปุ๊บ ซื้อมาสี่พันห้าตอนนั้นกำลังจะช่วงปีใหม่เลย เดือนหนึ่งไอเดือนเดือนอะไรวะ ก่อนตุลาไอเออก่อนธันวา เออ นั่นแหละ ไปซื้อมาเสร็จปุ๊บ พอผ่านปีใหม่ปุ๊บเริ่มมกราแม่งราคาตกเหลือสามพันหกชิบหายกูซื้อมาสี่พันห้าโคตรเจ็บใจอ่ะตอนนั้นอ่ะ <laughs> แบบเจ็บใจจัดเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือชื่ออะไรเนี่ย ทาริก เอ้ย ทาริก เอ่อ ในที่สุดคุณอะไรเนี่ย ในที่สุดคุณก็อะไรวะกวนไม่ออกอ่ะ อ่านออกแค่นี้แหละ พอกด skip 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 you know skip เป็นภาษาคือเกมเป็นภาษาอังกฤษแล้วกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่านออกแค่นิดเดียวคือแปลไม่ค่อยได้แล้วผมเขียนยาวกูไม่อ่านไม่อ่านครับ skip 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 ทาริก skip <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเกมค่อนข้างดีเอาแล้วเข้ามาเป็นเกม simulator ที่เออผมผมผมเคยเล่นไหมผมไม่เคยครับผมไม่รู้ด้วยอันนี้คืออะไรอันนี้คือ tutorial ครับ interact with the the store อะไรวะเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการเสิร์ฟอาหารให้กับเด็กนักเรียนนะครับที่มาต่อแถวซื้ออ๋อเฮ้ยเอาวะน่าสนใจว่ะอันนี้อันนี้ปิดมันน่าจะเป็นร้านอาหารปะใช่ไหมมันคืออาหารให้กับเด็กนักเรียนครับเรียบร้อยกูกดอะไรไปวะ Good work อ้าวกูทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้อะไรเนี่ย Got some money from survive เฮ้ย serving the custom ฮะ <laughs> กูงงเมื่อกี้กูทำอะไรกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฮ้ยมีต่อยได้ด้วยไอ้อันนั่งกระโดดแล้ววิ่งได้อ้าวเจอกูแน่ทาริกทาริกต่อยทาริกต่อยทาริกโอ้โหต่อยไม่ได้เฮ้ยเกม simulator นี้เอ้ยทำออกมาดีนะเนี่ยน่าสนใจนะมี quest ให้นายทาริกจะส่ง quest อะไรให้ผมจะส่ง quest อะไรให้กูเอาแล้วเอ่อ this the เอ่อเออเออคือใครอ่านออกก็อ่านไปเลยครับผมอ่านไม่ออกผมจะ skip ครับให้คุณอ่านเองเรื่องเป็นยังไงช่างแม่งมันเป็นช่วง tutorial นะเล่นไปเรื่อยๆก็รู้เรื่องเองแหละส่วนนี้เป็นที่ craft ว่าเราสามารถ craft ของได้ด้วยแล้วเราทำแล้วเราต้องทำภารกิจ unlock ปลดล็อกเลเวลอะไรไปเรื่อยๆโอเคเข้าใจนี่เป็นแปลนนะครับ blueprint ไอ้ blueprint เออว่ะอันนี้คืออะไรโต๊ะอาหารใช่ไหมตั้งแต่เป็นโต๊ะอาหารเลยอะโอ้โหเหี้ยแม่งขอโทษครับ <laughs> ก็เยอะจริงมี unlock ด้วยแล้วก็ปลดล็อกคลาสด้วยเอ้ยไม่ใช่คลาสนึงเป็นอะไรเนี่ย store กับคลาสส่วนอันนี้เป็นเนี่ยมันคืออยู่ตรงเนี้ย building อ่ะน่าจะเป็นพวกเป็นเอ่อแต่งห้องแล้วไม่ก็ปลดล็อกด่านอะไรสักอย่างแล้วมันให้ฉันทำอะไรฉันไม่มีตังค์นะกลุ่มที่ blueprint สิ่งที่เรา craft ได้แรกก็คือ printer เอ้ยไม่ใช่ fritter ฟริ fritter อะไรสักอย่างอะเตอร์เตอร์อะใช่เรามีเงินห้าบาทเราซื้อไม่ได้แล้วมันให้เราทำอะไรขายของเหรอใช่ไหมขายของไม่ได้ด้วยไม่รู้อะไรยังไม่รู้เลยอยู่ดีบอกกู good work เนี่ยงงมากเลยห้องเก็บของไม่มีเลย ตัวนี้ โอ้โห น่าจะเป็นร้านอาหารจริงๆเลยครับท่านผู้ชม นี่เราสามารถออกมาได้ด้วย เออว่ะเฮ้ย เออมันเป็น simulator ที่ใหญ่ดีว่ะ ลื่นด้วยนะ เป็นเกมแรกเลยที่รู้สึกว่าเล่นแล้วลื่นเนี่ย อ่าใช่ มันเป็นร้านอาหารจริงด้วย มีอะไรเนี่ย local snack มี local snack มี drinks มีน้ำดื่ม มีขนมขบเคี้ยว มีอะไรเนี่ย noodle เป็นมาม่า ก็เป็นไอ้ blender น่าจะเป็นพวกซีเรียลอะไรอย่างงี้ป่ะทำไมก็หมากฝรั่งไม่รู้ก็อม ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็คือฟริสเออเอออะไรวะ เห็นผมอ่านออกอย่างงี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะท่านผู้ชมอย่างงนะ <laughs> ผมอ่านได้อย่างงี้เลย แต่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เฮ้ยเหี้ยกำแพงโลงหนกูออกไม่ได้ ฉันออกไม่ได้พ่อค้า เฮ้ย เฮ้ย ว้าวเดี๋ยวคนสักทีดิปาบ <laughs> กูไปละ จะมีถังขยะด้วยคนได้ปะคนไม่ได้ นี่คือห้องด้านข้าง เฮ้ย เราสามารถออกมาได้นี่มา นี่กูออกมาแล้วมึง มันให้เราเข้าบลูบลูปินเพื่อทำอะไรสักอย่าง แล้วออกไม่ได้ด้วยกำแพงสีแดงเหี้ย อะไรวะ อันนี้ก็ให้ดาวออกไม่ได้ นาน อย่านะ ไม่เข้าเกมใหม่นะ double jump ด้วยปะเนี่ย ไม่นี่วะ เอาละทาริก ฉันไม่มีตังค์ <laughs> นายจะให้ฉันทำอะไร สิ่งแรก อ๋อ มันให้เรา unlock แหม ฉลาดน้อยซะจริง โห เราก็งงอยู่ตั้งนานนะ ให้ทำอะไรบ้า เอาละ เยี่ยม ตอนนี้นาย เอ่อ ตอนนี้นายต้องการ เอ่อ blender ต่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้คุณ เออ ใครอ่านออกอ่านไปเลย ผม skip follow me to in the ให้กูตามไปไหน ไปไหนอะซื้อของเหรอ ซื้อของ ให้ตามมันไปซื้อของแน่เลยวะเมื่อกี้ ใช่ ใช่เลย สต็อก โอ้โห สต็อกกูมาเสิร์ฟถึงที่ เพิ่งสังเกตนี่รถสต็อกแล้วแม่งเอามาขายอย่างเงี้ย สต็อกเขาขายกันงี้เหรอ ฮะ ทาริก เขาขายสต็อกกันงี้เหรอ นี่ เราเอ้ยนายควร นายควรซื้อสต็อกเพื่อเอาไปวาง เออ น่าจะ แม่งไปมั่วเลย ไปมั่วซั่ว เอาแล้วของฟรีครับ ใครๆก็ชอบ ห้าเหรียญ ใช่ กูมีห้าเหรียญจัดมา เรียบร้อย เยี่ยมตอนนี้เราไปที่รีเอ่อ restock เออช่างมัน มันให้เรากลับไปที่เดิมครับ เออ เอาคร่าวๆแค่นี้พอ ให้เรากลับไปที่เดิมอืมเรียบร้อยอ๋อ นี่ มันให้เราปลดล็อกอันนี้เป็นพวกเครื่องขายน้ำปงน้ำปั่นเดี๋ยว น้ำมาเป็นถังนี้แหละ แล้วก็ปั่นใส่แก้วขาย แล้วอันนี้มีอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยดิ พี่จะนั่ง ขอดูหน่อยทาริกน้ำแข็ง นี่ไง กูยืนบนหัวทาริกคุย quest เลยเอาดิ เท่ละโอเค ตอนนี้ เอ่อ อะไรสักอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดไปที่ช่องเก็บของ แล้วก็เอาของมาลง ใช่ วาง วาง อ๋อ โอเค เราต้องวาง เราต้องเตรียมสต็อกนะ นี่นี่นี่คือสต็อกของเรา ไอซูชิป่ะเนี่ย ไม่ใช่ น่า เอ้ยหรือว่าใช่วะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ในสต็อกมีอยู่ เก้าสิบห้า ส่วนอันนี้มีศูนย์ ถ้าเกิดเราจะวางสต็อกเราต้องก้ม ไม่ใช่จะกระโดด เราต้องก้ม เปิด กดนี่มา กด กด name เนาะนะ ฮะ อ๋อ อยู่นี่ แม่งต้องถือไว้ อ่ะ มา restock เรียบร้อย เยี่ยม ตอนนี้คุณ อะไรนะ เออ เออ นั่นแหละ อ่ะ อ่านกันเอาเองครับ ผมไม่รู้ <laughs> โอเค ตอนนี้นายพร้อมที่จะทำงานแล้ว ขอให้เป็นอะไรที่ดีที่ดี <laughs> เหมือนรู้เรื่องอะ แต่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มีกลางวันกลางคืนด้วย เออ ระบบเจ๋ง อืม เราสามารถมาที่ร้านได้ เปิดร้านตอนกลางคืน เปิดร้านตอนกลางคืน ปิดอะไรประมาณนี้ โอเค แม่เออว่ะ เฮ้ย เกมค่อนข้างดีนะ ผมชอบ แค่นี้ก็เฟี้ยวเงาะแล้วอะ ตอนนี้เปิดครับ เราสามารถปิดได้ด้วย แล้วมันก็สต็อกเราสามารถเข้ามาเรื่อยๆ แล้ว แล้วไงต่อ รอเหรอ อ๋อ ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกน้ำชงนี่หว่า ที่เราเห็น เอ้ย เด็กมาแล้ว เด็กกระโปง อ๋อ ไม่ใช่ ขอโทษ <laughs> เด็กน้อย ว่าไง เออ กดเอางี้เลยเหรอ คือแบบไม่ต้องทำอาหารอะไรเลยเหรอ คือแบบมาปุ๊บกดเอาเลยเหรอ น้องเอาอะไรน้อง รอสักแป๊บ พี่กำลังปั่นให้อยู่ ต่อยเครื่องเนี่ย ต่อยเด็กด้วย มันนี่ดิ เหมือนไส้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเป็นการทำร้ายเด็กไม่เอาครับ มันไม่ดีครับ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ยกเว้น แต่ว่าจะมี